เห็นว่ามีสาวๆกรี๊ดมากเลยนะเบอร์เจ็ดเนี่ยเขาบอกเบอร์เจ็ด ภัทรบพิตรหล่อมากน่ารักดี
ในในคอมเมนต์ใช่ไหมในคอมเมนต์ใน YouTube ใน
ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์
TikTok เนี่ยนะ
เป็นไงในในโซเชียลของเราเป็นไงบ้างตอนนี้เรตติ้งดีไหม
เออในโซเชียลแรงไหม
ก็ นิดหน่อยครับผม
เออ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยภัทรหน่อย
ก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยเชียร์เมื่อวานครับ
เออ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อ่ะเอาแล้วมั่ง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ก็ได้แชมป์กลับไปให้ทุกคนครับ
นี่คนน้องของสุภโชคสุพนัท
เอ
อ่าเนี่ยคนสุดท้องเลยใช่ไหมอ่าเนี่ย
อมัน ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนSportsมาแล้ววันนี้ special เลยโอ้โหน้องๆข้างหลังเราเนี่ยโอ้โหแน่นอนมากอ่ะ
แน่นอนนะ ฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬา 7HD
เขาบอกว่าเทพอ่ะ
ได้แชมป์เป็นทีมจากอีสานครั้งที่สองกันนะ
อ่าปีที่แล้วกันทราลมแต่ปีนี้
เออ
ภัทรบพิตร
เอาคนไหนมาก่อนคนไหนมาก่อน
คนไหนมาก่อนใครอันนี้อ่าเชิญคนแรกเลยนี่อ่า
อันนี้นี่เลย
นี่แหละกัปตันทีม นอกจากนอกจากจะเล่นบอลดีแล้วนะพี่ชมเลยเนี่ย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ยังหล่อด้วยพี่ชอบ
เออ
เดี๋ยวขอแต่งงานเลย <laughs> ยังไม่ได้ได้ข่าวว่ารวมทีมกันมาเนี่ยตั้งแต่เก้าขวบเลย ถึงวันนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ครับ ก็ดีครับผม ก็เล่นกับเพื่อนตั้งแต่เด็กก็ถึงนี้ก็โอเคครับผมดี แตกต่างเรื่อง เอ่อ transition ครับ จังหวะรับรุกอะเจ็ดคนมันเร็วกว่าสิบเอ็ดคนอยู่แล้วครับ
ครับ
เรื่องแรงเรื่องอะไรด้วยครับ
เห็นว่ามีสาวๆกรี๊ดมากเลยนะเบอร์เจ็ดเนี่ยเขาบอกเบอร์เจ็ด ภัทรบพิตรหล่อมากน่ารักดี
ในในคอมเมนต์ใช่ไหมในคอมเมนต์ใน YouTube ใน
ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์
TikTok เนี่ยนะ
เป็นไงในในโซเชียลของเราเป็นไงบ้างตอนนี้เรตติ้งดีไหม
เออในโซเชียลแรงไหม
ก็ นิดหน่อยครับผม
เออ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย มีใครที่ว่าแบบว่าจากผู้ผู้ติดตามแบบว่าสักยี่สิบสามสิบคนแล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันมีไหม
เออ ใครชี้เลยชี้เลย
มีไหมเอ้ยนี่นี่เหรอนี่เหรอ
เออเออมามาเลยมาเลย
ไหนมาดูนี่มาดูนี่เออ ทำไมทำไมมีคนติดตามเยอะทำไมมีคนติดตามเยอะเออ
<laughs> มาเลย อืม อ่าทำไมทำไมยังไงถึงเนี่ยดาวซันโวเพราะเพราะเพราะว่าเรายิงประตูเยอะไง
เออเออ เออยิงสวยด้วย
ใช่ไหมเป็นดาวซันโวนี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ
เห็นไหมดาวซันโวก็ต้องมีคนติดตามเยอะนะ
เออ
เออ
ในทีมที่ ตัวจี๊ดที่สุดกัปตันเลือกมาสักคนหนึ่งใครที่แบบว่าเรียกว่าจี๊ดจี๊ดเลยแบบจี๊ดจี๊ดเลย
อ่า อ่า จี๊ดอะไม่ไม่ใช่พยาธินะ
เอาแล้วไม่สบไม่สบตาไม่มีไม่สบตา
อ่ามีสบตา
จี๊ดสุด
ธนกิจครับธนกิจ
ธนกิจเอาเชิญเลยธนกิจ
อ่าธนกิจมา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 
อ่าเชิญเชิญเชิญไปพักได้กัปตันเมื่อยป่ะเออเออเออ
มาตรงกลางเลย อ่า เออทำไมถึงจี๊ดสุด
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา
ก็ อาจจะเป็นทีมเราด้วยครับ ก็อ่าคนก็ชื่นชอบเยอะครับ ก็อาจจะแบบให้ทุกคนแบบอ่ามีคนรู้จักมากขึ้นครับ
ตอนรอบรองเขาบอกว่า มาจังหวะนี้เขาไม่เคยกลัวใครทีมเขาไม่กลัวใครหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออคนนี้เขาพูดเก่งนะแต่ว่ามาอยู่นี้ได้แชมป์แล้วก็ลุงเงียบๆไป
เอาเอาคนหล่อดีกว่าเออหล่อหล่อ
เออเออเออคนรอเอาเอารอสุด
ไปชี้มาดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมา
เออ เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้ด้วยป่ะคนนี้หล่อป่ะ
เอามายืนคู่กันเลยมายืนคู่กันเลยดูประกบประกบเลยใครหล่อกันเนี่ยอ่ะ
เออยืนยืน เออเออเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆนะครับ ในคอมเมนต์โหวตเลยครับสองคนนี้ใครหล่อกัน
ใครหล่อกว่า เออ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนัทครับ
นัทเบอร์หนึ่งโหวตหนึ่งนะแล้วก็น้อง
อาชีพครับ
อาชีพดูดสองเอออืม
อ้าวโอ้โหเจอคนหล่อไม่ได้คุณเนี่ย
ไม่ได้แล้วใจไม่ก็ปกติเป็นไงได้แชมป์รายการนี้แล้ว
ก็ดีใจครับเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ในปีหน้าจะ ทำให้ได้เหมือนรุ่นพี่ครับ
เฮ้ยนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็รู้สึกดีใจ
เอาทีละคนเนี่ย
เอาเอาเอา อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เอาเอาอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบหกครับ
สิบหกนะครับท่านผู้ชมอายุสิบหกนี่
เฮ้ยหุ่นดูหุ่นเฮ้ยเล่นตำแหน่งสิบเอ็ดคนเล่นอะไร
ผู้รักษาประตูครับ
ผู้รักษาประตูผมสูงร้อยเจ็ดสิบสอง
เฮ้ย ครับนี่นี่ร้อยแปดแปด
อายุ นี่ร้อยอายุห้าสิบหก อันนี้น้อง
ไม่ต้องบอกเราก็อยากรู้
น้องอายุ น้องอายุสิบหก
เออ
สูงร้อยอะไรครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โห เออ
ทีมชาติไทยต้องการแบ็คอย่างเงี้ย
ใช่ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะเออผู้รักษาประตูก็สูง
สูงหุ่นอย่างงี้นะตัวใหญ่นะเออ เออมีอะไรจะบอกแฟนคลับ
อ่าบอกหน่อย
อ่าภัทรหน่อย
ก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยเชียร์เมื่อวานครับ
เออ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อ่ะของเราบ้าง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับก็ได้แชมป์กลับไปให้ทุกคนครับ
นี่คนน้องของสุภโชคสุพนัท
เอ
อ่าเนี่ยคนสุดท้องเลยใช่ไหมอ่าเนี่ย
อวัน ใช่ คุณพ่อมาเชียร์ตั้งแต่ในรอบน่าจะร้อยกว่าทีมสองร้อยรอบรอบแรกเลยรอบสองอ่ะเออผมเห็นไปยืนอยู่ที่นั่นผมจะขอสัมภาษณ์พ่อบอกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออเอามาว่ามา
รอบแรกๆรอบต้นๆอ่ะ อ่า อ่ะ
ครับก็ฟุตบอลรายการนี้ก็ถ้าถามตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครับเพราะเป็นรายการฟุตบอลเจ็ดคนรายการแรกที่พวกผมได้มาเล่นครับ
แฟนๆหน่อยเปิดวาร์ปด้วย
ครับ
เปิดได้ไหม
ได้
เปิดได้
ได้
ขออนุญาตก่อน
ได้ได้ทุกคนอ่ะ
ก็
เดี๋ยวให้เขาทีมงานมาจดนะเออไม่เราไม่บอกอ่ะ
อ่า
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ตามเชียร์ตั้งแต่รอบแรกเลยที่มาเตะที่สนามคลองหกครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ได้แชมป์ฝากแฟนๆทุกคนเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
มาก